เด็กหญิง นิยาย
ชีวิตชาตินี้ข้าจะใช้ให้ดีเอง บทส่งท้าย 5มีบางอย่างหล่นจากท้องฟ้าอันสดใสของแดนเซียน หน้าประตูสำนักเซียน ข้ากำลังเอาไม้เขี่ยร่างสัตว์สีทองตนหนึ่ง มันหล่นมาเมื่อครึ่งเค่อก่อน ข้ามองไปบนท้องฟ้า พยายามหาว่ามันหล่นมาจากที่ใด สุดท้ายข้าก็ใช้แรงผลักดันร่างนั้นเข้ามาในสำนัก เนื่องจากข้าสูงเท่าเอวท่านพ่อ ทั้งยังร่างกลมป้อม ท่วงท่าจึงดูยากลำบาก น่าเวทนาอยู่บ้าง เมิ่งเอ๋อ พี่ใหญ่ พี่รอง เจ้าไปเอาสัตว์เลี้ยงของเซียนท่านใดมา ข้าพบเขาที่หน้าตำหนักของเรา หมาป่าสีทองตนนี้เพิ่งรับสายฟ้ามา แต่ประหลาดนัก กลิ่นอายเขาไม่คล้ายผู้บำเพ็ญในแดนเซียนของเรา ไม่มีระดับขั้นเซียน แปลกพิกล ข้าจะไปบอกท่านพ่อกับท่านแม่ก่อน ไม่นานนัก ท่านพ่อของข้าก็มาถึง ท่านพ่อข้าคือเจ้าสำนักประจิม สำนักเซียนของเราคือหนึ่งในสำนักใหญ่ของแดนเซียน มีเซียนและมนุษย์ที่อยากบำเพ็ญมากกว่า 2,000 คน ท่านพ่อและท่านแม่ข้านั้นบรรลุชั้นเซียนระดับสูง อย่างรู้ทุกเรื่องราว แดนเซียนของเราคล้ายแดนมนุษย์ที่อยู่ด้านล่าง แตกต่างตรงที่อายุคนในแดนเซียนยาวนานจนลืมนับ ผู้คนที่เกิดมาในแดนเซียน คือผู้ที่ทำกรรมดีมานับร้อยนับพันชาติ หรือไม่ก็ต้องบำเพ็ญมายาวนาน ตัวข้าและพี่ชายทั้งสองเป็นเซียนตั้งแต่เกิด เพราะท่านพ่อท่านแม่บำเพ็ญร่วมคู่ ไปบอกท่านแม่ของเจ้าว่าสหายเก่ามาแล้ว ข้าเดินต่อแตะไปหาท่านแม่ เมื่อนางได้ยินว่าสหายเก่ามา สีหน้านางเปล่งประกายฉายแววยินดี เรียกได้ว่าท่านแม่รีบวิ่งมาจะดีกว่า ท่านแม่ประคองหมาป่าสีทองตนนั้น พลางปัดปัดถูถูลูบลูบอย่างเอาอกเอาใจ ท่านเจ็ด ในที่สุดท่านก็มาเสียทีที่แท้เขาชื่อท่านเจ็ด เขาน่าจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่ท่านหนึ่ง ท่านแม่จึงเรียกเขาอย่างเคารพ เขาหันมามองข้าแล้วชี้มา ข้าก้มตัวลงสำรวจตนเอง อาภรณ์มิได้ขาด หรือสกปรกชวนขายหน้า ร่างข้าก็กลมป้อมตามปกติมิใช่หรือ อ้อ ก่อนหน้านี้ข้าประสบอุบัติเหตุเลื่อนขั้นเซียน สายฟ้าก้าวสายหนักหนาเกินไป กลัวจะรับไม่ไหว จึงนำเมิ่งเอ๋อออกจากท้องไปไว้ในท้องหงสา แต่สุดท้ายข้าก็หลับไปอีกหลายร้อยปี เพิ่งคลอดนางเมื่อ5 ปีก่อน เจ้าเลื่อนทีหลังไม่ได้หรือ เอาน่า ท่านรอหน่อย ประเดี๋ยวนางก็โตแล้ว ข้าเห็นเขาเป็นสหายของท่านแม่ ปีนี้ท่านแม่ข้าอายุราวๆ 2,000 ปี เขาน่าจะอายุเท่านาง ข้าซาบซึ้งใจว่าเขาเป็นห่วงกลัวข้าเติบโตช้า จึงอยากปลอบเขาให้คลายความกังวล ท่านหมาป่าโปรดวางใจ อีกสัก200 หรือ 300 ปี เมิ่งเอ๋อต้องเติบโตแน่เจ้าค่ะ ข้าเห็นเขากระอักเลือดออกมาหนึ่งคำ ท่านแม่ข้ากล่าวต่อ ท่านเจ็ด แดนเซียนนี้ต้องบรรลุ7ขั้น รับสายฟ้า9สาย7ครั้ง จึงจะสามารถหยั่งรู้ได้ อีกราวๆ 2,000 ปี นางจึงจะจำท่านได้ แต่เมิ่งเอ๋อสมองช้ามาแต่ไหนแต่ไร น่าจะ 3,000 ปี จึงจะบรรลุ7ขั้น เมื่อได้ยินท่านแม่กล่าว ท่านหมาป่าพันกระอักเลือดอีกครั้ง เขาได้แต่ยืนงุนงง ท่านพ่อลูบผมข้าอย่างแผ่วเบา อธิบายว่า เขามาจากแดนเทพอสูร มาจากโลกอีกใบที่อยู่แสนไกล ในโลกใบนั้นเขาคือเทพเจ้าผู้หนึ่ง ในโลกของเราเขามิใช่เทพเจ้า แต่เป็นท่านเซียนชั้นสูง อายุเขาปีนี้ก็เกือบจะ 2,800 ปี ข้าขึงขัง ปฏิบัติตามธรรมเนียมอย่างผู้ได้รับการอบรมมาอย่างดี เมิ่งเอ๋อคารวะท่านเซียนผู้เฒ่า อย่าจื้อทอดถอนใจ ในโลกคู่ขนาน โลกต่างๆนับหมื่นพันกว่าใบ ด้วยคำแนะนำของท่านอาจูเชวและการออกหน้าของท่านพ่อ ในที่สุดเขาก็ค้นพบโลกใบนี้ โลกที่มีความเป็นนิรันดร์ ที่ที่ทุกคนสามารถมาอยู่พร้อมหน้า โดยไร้เงื่อนไขทางกาลเวลา แต่เขาเกลียดคำว่าท่านผู้เฒ่าจากปากเล็กๆนั่นเหลือเกิน ตอนข้าคือเทพชะตา แม้จะเป็นเทพอสูรเช่นกัน แต่อีกฐานะของข้าคือเทพชะตา เฝ้ามองให้ทุกอย่างเป็นไปตามที่ชะตาลิขิตไว้ คือหน้าที่ของเทพอสูรเซียนอู อำนาจขอบเขตล้วนกำหนดไว้ชัดเจน หากเป็นไปตามชะตาฟ้าดิน คือราบรื่น หากไม่ราบรื่น ก็ต้องคอยแก้ไข ให้เป็นไปตามที่ถูกเปลี่ยนใหม่ คำกล่าวว่าชะตา7ส่วน ตนเอง3ส่วน การตัดสินใจพลิกผันนั้นมีเกิดขึ้นเช่นกัน แต่โบราณมา7ส่วนของชะตา ผู้คนล้วนเป็นไปตามครรลอง แต่อีก3ส่วนที่ไม่เป็นไปนั้นต้องมีแผนสำรองเอาไว้เช่นกัน เรื่องเหล่านี้ล้วนถูกกำหนดเอาไว้แล้ว ตำราลิขิตฟ้าดินนั้นอย่างรู้ยิ่งกว่าสิ่งใด รวดเร็วเสียยิ่งกว่านกอินทรีโผบิน แต่ชะตาสามส่วนที่ผิดไปจากเดิมนั้น ใช่ว่าจะตรวจหากันได้ง่ายดายดวงวิญญาณในโลกหมื่นพันกว่าใบนี้ มีมากมายเหลือคณานับ เทพอสูรเซียนอูดูแลเฉพาะโลกใบนี้ กว่าจะทราบเรื่องก็ผ่านไปแล้วถึงสองชาติภพ หากไม่มีดวงวิญญาณของสตรี นามว่าอี้เซียงหรูร้องทุกข์ในปรโลก เทพอสูรเซียนอู่เองก็คงถูกบังตาไปอีกนานเช่นกัน อี้เซียงหรูผู้นั้นร้องทุกข์ว่าตนเองตายอย่างไม่เป็นธรรม ถูกอนุของสามีลอบสังหาร ดวงวิญญาณที่ตายเพราะรักนั้น อาฆาตรุนแรง จนยมทูตหน้าวัวหน้าม้าทั้งหลายเอาไม่อยู่ นางไม่ยอมดื่มน้ำแกงยายเมิ่ง แล้วเดินข้ามสะพานไปผุดเกิด ดึงดันจะกลับไปในโลกที่ตนเองจากมายายเมิ่งจึงเชิญเทพอสูรเซียนอูไปช่วยตัดสิน เพราะต้นเหตุเกิดจากเหตุการณ์ในจักรวรรดิเทียนฝู ถูกเทพชะตาของโลกใบอื่นต่อว่าต่อขาน เมื่อเทพอสูรเซียนอู่ไปถึง จึงพบว่านอกจากชะตาของวิญญาณดวงนี้แล้ว ยังมีวิญญาณดวงอื่นที่บิดเบี้ยว ล้วนแล้วแต่ผิดเพี้ยนไปหมด เทพชะตาของโลกใบอื่นพวกนี้ก็เลินเล่อไม่ดูแลก่อนรับวิญญาณข้ามแดน เมื่อมีคนร้องเรียน จึงคิดจะป้ายความผิดทั้งหมดมาที่เขา เทพอสูรเซียนอู่ได้แต่ทอดถอนใจ ครั้งแรก เทพอสูรเซียนอู่ตกใจกับใบหน้าของดวงวิญญาณนั้นช่างคล้ายเหล่าเอ้อยิ่งนัก แต่เมื่อคิดอีกที คนหน้าคล้ายกันก็เป็นไปได้ ในเมื่อมีโลกนับหมื่นพันใบ เอาเถิด นี่แค่เรื่องบังเอิญ ดังนั้นเมื่อได้พบดวงวิญญาณเกิดใหม่ ที่ไร้ซึ่งด้ายแดง พยายามหาในตำราฟ้าดินอย่างไร ก็ไม่พบกำเนิดที่ไปที่มา เทพอสูรเซียนอู่ใจเย็น รอดูดวงวิญญาณไร้ด้ายแดงต่อไป เมื่อตายลงจะได้ดูว่าที่แท้แล้ววิญญาณต้นกำเนิดนั้นคือสิ่งใด เรื่องนี้เทพอสูรเซียนอู่ก็รำคาญใจเช่นกัน จะดูวิญญาณต้นกำเนิดได้ ก็ต่อเมื่อตายแล้วเท่านั้น แต่งานเขากลับยุ่งเกินกว่าจะรอคอยเพียงอย่างเดียว เทพอสูรเซียนอูจึงละสายตาไปดูเรื่องยุ่งๆของดวงวิญญาณอื่น ระหว่างรอเวลาให้วิญญาณไร้ด้ายแดงตัวนั้นหมดอายุไข เมื่อหวนกลับมาจับตามองอีกครั้ง กลับได้พบว่าวิญญาณไร้ด้ายแดงนั้นไปเกิดใหม่อีกแล้ว พริบตาเดียวก็เป็นชาติภพที่3ของดวงวิญญาณไร้ด้ายแดง หากจะกล่าวถึงดวงวิญญาณต้นกำเนิดที่ไร้ด้ายแดงนั้นมีเพียงเหล่าเทพเจ้า หรืออาจเป็นไปได้ว่านี่คือวิญญาณร้ายที่แอบหลบหนีไปเกิด จึงกลายเป็นวัฏฏะสงสารที่ผิดพลาด สิ่งที่อยู่รอบข้างก็ผิดเพี้ยนไป เพราะฟ้าดินลงโทษ เทพอสูรเซียนอู่นั้นครั้นจะใส่ใจอีกแล้ว เขายังมีเรื่องมากมายที่ต้องทำ งานยุ่งยิ่งนัก จึงบีบให้ดวงวิญญาณไร้ด้ายแดงดวงนั้น ปล่อยดวงวิญญาณหนึ่งไป วิธีบีบนั้นไม่ขอกล่าวถึง สุดท้ายผลลัพธ์กลับกลายเป็นวิญญาณดวงหนึ่งนั้นตายแทน นางกำลังขอร้องทุกข์เกี่ยวกับคำสาบานในปรโลก ที่แท้วิญญาณดวงที่ร้องทุกข์ในครั้งนี้ ก็คือซือซือ นางเวียนว่ายในวัฏฏะสงสารมานับพันชาติภพ ล้วนแล้วแต่เป็นไปตามชะตาฟ้าดินทั้งสิ้น แต่สามชาติภพล่าสุดนี้กลับผิดเพี้ยนไป เหล่าต้าปิดแผ่นฟ้าด้วยฝ่ามือเซียนอู่จึงได้ทราบความจริงของวิญญาณที่ไร้ด้ายแดง ไร้ที่มาที่ไป วิญญาณดวงนั้นถูกประกอบขึ้นมาใหม่ แต่ไม่อาจหนีพ้นชะตาเดิม มีบุพเพแต่ไร้วาสนา ที่แท้สามชาติภพของซือซือที่ผิดเพี้ยนคือการคงอยู่ของเขาทั้งสิ้น เทพอสูรเซียนอู่จึงต้องเปิดตำราฟ้าดินอีกครั้ง เพื่อดูว่าในตำรานั้นอนุญาตให้ทำอย่างไร พลางทอดถอนใจว่างานตนเองนั้นยุ่งเกินไปแล้ว ในเมื่อทุกอย่างเริ่มต้นที่จักรวรรดิเทียนฝู ก็สมควรย้อนกลับมาที่นี่อีกครั้ง มากันให้หมดนั่นแหละ ตอนคู่ดาวพิฆาต นับตั้งแต่ข้าถือกำเนิด โลกใบนี้ยังคงเงียบเชียบ ไร้ซึ่งสิ่งใด ข้าเตร็ดเตร่อยู่ตามลำพังนับพันปี ชีวิตที่ผ่านมามีเพียงความเงียบเหงา อันน่าทรมานใจ ข้าถือกำเนิดมาเพื่อเหตุใด ข้ามีชีวิตอย่างโดดเดี่ยวเพื่อเหตุใด แต่ไร้ผู้ใดมาตอบข้าทั้งสิ้น ในวันหนึ่ง สิ่งมีชีวิตที่สองก็ได้ถือกำเนิดขึ้น เขามีรูปร่างคล้ายข้า เพียงแต่มีสีดำเท่านั้น เราทั้งคู่ต่างเป็นหลงหรือมังกร หากพิจารณาตามรูปลักษณ์แล้ว ข้าคือหวงหลง ส่วนเขาคือเฮยหลง ร่างมนุษย์ของเขายังเล็กและต้วมเตี้ยม ร่างกายอาบไปด้วยพลังอิน ซึ่งเป็นพลังด้านลบ ข้ากระวนกระวายใจอยู่นาน แม้จะไม่มีผู้สอน แต่ข้ากลับรู้โดยสัญชาตญาณว่านั่นคือสัญญาณอันตรายอย่างหนึ่ง แต่ข้ายึดถือเขาเป็นน้องชาย เฝ้าเลี้ยงดูเขาอย่างเอาใจใส่ จนกระทั่งเขาเติบโต ยามนั้นมีมังกรเขียว พยัคฆ์ขาว เต่าดำ วิหกแดง ถือกำเนิดขึ้นมา เต่าดำตนนั้นมีตำราฟ้าดินในมือมาด้วย ข้าจึงได้ทราบว่าพวกเราถูกเลือกให้เป็นเทพอสูร คุ้มครองโลกใบนี้ โลกใบเล็กๆในหมื่นพันใบของจักรวาล ข้าเป็นราชันของโลกใบนี้โดยกำเนิด ข้าเลือกจะโกหกสี่เทพอสูรนั้นว่า เฮยหลงคือน้องชายของข้า หลายพันปีเคลื่อนผ่าน มนุษย์และสัตว์อสูรต่างถือกำเนิด ข้าพยายามอย่างยิ่งที่จะรักษาความสงบเอาไว้ เพราะช่องว่างระหว่างข้ากับมนุษย์ คือเผ่าพันธุ์ ต่อให้ข้ามีร่างมนุษย์ แต่ความจริงข้าคือสัตว์อสูรที่เป็นเทพเจ้า มนุษย์นั้นอ่อนแอและตายง่าย ทั้งยังไม่ป่าเถื่อนเท่าสัตว์อสูร ข้าจึงให้ความเวทนาพวกเขาอยู่มาก ข้าให้เกียรติจักรพรรดิของมนุษย์ คบหาเป็นสหาย เคยให้คำมั่นว่าจะให้พรหนึ่งข้อต่อเขา เป็นพรที่ข้าเสียใจที่สุดในชีวิต ในฐานะผู้ค้ำจุนโลกใบนี้ ข้ามีงานยุ่งมากมาย น้ำท่วมฝนแล้ง สองเผ่าพันธุ์ทะเลาะวิวาท ล้วนแล้วแต่เป็นข้าทั้งสิ้น ข้าจึงละเลยเฮยหลงอยู่บ้าง คิดเพียงว่าด้วยนิสัยรักสงบของเขา ไม่น่าจะมีเรื่องใดๆเกิดขึ้น แต่ข้าคิดผิด ผิดอย่างมหันต์ วันนั้นข้าได้ยินเสียงมังกรคำรามลั่นอย่างเจ็บปวด ราวหัวใจถูกควัก ข้าหันมองไปตามเสียง พบว่าดังจากหุบเขาจันทรา ทุกอย่างเริ่มต้นแล้ว เซียนอู่เอ่ยอย่างเย็นชา กล่าวต่อเสียงราบเรียบว่า ต่อให้เหล่าต้าไปช่วยเขา ลิขิตฟ้าดินก็ไม่อาจฝืน ผ่านครั้งนี้ไปก็ยังจะมีครั้งหน้า เจ้าหมายความว่าอย่างไร เขาถือกำเนิดจากพลังอิน ท่านถือกำเนิดจากพลังหยาง ยังไม่ชัดเจนอีกหรือว่าเขาคือดาวพิฆาตของท่าน เหล่าต้า ท่านจะหลอกตนเองไปถึงเมื่อใดกัน ข้ารู้สึกว่าตนเองเหมือนถูกแทงหลายแผลด้วยประโยคนี้ มีท่านไม่มีเขา มีเขาไม่มีท่าน โลกใบนี้มีผู้ยิ่งใหญ่เพียงหนึ่งเดียว ท่านเลือกเอาเถิด หัวใจข้าดิ่งวูบ ข้าจะสังหารน้องชายที่เลี้ยงมากับมือได้อย่างไร ข้าแข็งใจกล่าวว่า ใหญ่ข้าต้องเลือก ในเมื่อเราพี่น้องล้วนอยู่กันมาได้อย่างดี เหล่าต้า ซือซืออยู่ที่ใด ทั่วร่างของเขาเต็มไปด้วยความเศร้าโศก นี่เป็นครั้งแรกที่ข้าเห็นเฮยหลงสูญเสียความเป็นตัวตน ในหัวข้ายังนึกถึงลิขิตฟ้าดินที่เซียนอู่เคยกล่าวถึง ข้าทำได้เพียงตอบเขาไปว่า ปล่อยวางเถิด จิ้งจอกไฟตนนั้นไปเวียนว่ายในวัฏฏะสงสารสักที่ใดในโลกนับหมื่นพันใบ เพียงสัตว์เลี้ยงเท่านั้น ตายแล้วก็ตายไป ตามหาวิญญาณที่เกิดใหม่เจอแล้วอย่างไร สุดท้ายวันหนึ่งก็ต้องตายจากอีกอยู่ดี แวบหนึ่งข้าเห็นความโกรธเกรี้ยวออกจากประกายสายตาของเขา เฮยหลงผลุนพลันออกไป เขาท่องไปในโลกนับหมื่นพันใบ เพื่อตามหาดวงวิญญาณของจิ้งจอกไฟ จิ้งจอกไฟตัวเดียวกลับทำให้เขาเป็นได้ถึงเพียงนี้ข้าไม่พอใจเช่นกันพวกเราเหล่าเทพอสูรล้วนมีชีวิตยาวนานเพื่อมาคร่ำครวญเสียใจกับการจากไปของสัตว์เลี้ยงหรือเฮยหลงกลับมาอีกครั้งครานี้เขาอยู่ที่สระอย่างรู้ยังคงงมงายอยู่กับวันวานแน่นอนด้วยนิสัยข้าข้าไม่มีทางยอมให้เขาอยู่ในนั้นไปชั่วนิรันดร์ยิ่งไปกว่านั้นสระอย่างรู้คือตัวการชั้นดีที่จะทำให้จิตใจไขว้เขวข้ากลัวเขาจะเข้าสู่ทางมารอสูรข้ายังคงไม่เข้าใจว่าเพราะเหตุใดสัตว์เลี้ยงหนึ่งตัวถึงมีผลกับใจเขามากถึงเพียงนี้เจ็ดอารมณ์หกปรารถนาสงสารวัฏล้วนเป็นเรื่องที่ควรปล่อยวางได้แล้วคร่ำครวญไปเพื่อสิ่งใดกันอย่างไรก็เป็นเพียงจิ้งจอกไฟตัวหนึ่งอายุสั้นไม่ควรค่าแก่การกล่าวถึงข้าทะเลาะกับเขาอย่างรุนแรงจุดแตกหักระหว่างพี่น้องของเราเริ่มต้นอย่างแท้จริงใจข้าหวังว่าเขาจะเห็นแก่หน้าข้าเห็นแก่คำพูดข้าแล้วยุติเรื่องทุกอย่างเสียกลับมาเป็นเทพอสูรเฮยหลงผู้วางเฉยพวกมนุษย์แม้อ่อนแอแต่กลับสามัคคีกันอย่างยิ่งในบางเรื่องผู้ก่อเหตุคือเสี่ยวหวังจื่อของจักรพรรดิหากเฮยหลงไม่ปล่อยวางแล้วลงมือแก้แค้นไม่ต้องเดาข้าก็รู้ว่ามนุษย์ต้องก่อสงครามแน่แต่เฮยหลงไม่เลือกพี่ชายเช่นข้าเขาเลือกที่จะก่อกบฏเขาเลือกจิ้งจอกไฟตัวนั้นและทิ้งความผูกพันในฐานะพี่น้องของเราหากยอมให้เขาชนะมนุษย์จะต้องตายทั้งหมดเฮยหลงเคียดแค้นชิงชังจนไร้เหตุผลแล้วในฐานะราชันไม่ว่ามนุษย์หรือสัตว์อสูรล้วนเป็นชีวิตที่ข้าต้องปกป้องข้าไม่อาจปล่อยให้โลกใบนี้ถูกเขาทำลายลงกับมือ ไม่มีผู้ใดทราบว่าวันนั้นข้าต้องประหารวิญญาณน้องชายตนเองด้วยความเจ็บปวดเช่นใดน้ำตาที่ไม่เคยหลั่งกลับหลั่งรินข้าได้แต่ยินยอมรับคำสาปแช่งของเขาเฝ้ามองดวงวิญญาณเขาแตกสลายทีละเล็กทีละน้อยใจข้าอยากละทิ้งทุกสิ่งข้าหวนนึกถึงเมื่อยามเขายังเด็กเราตกปลาว่ายน้ำท่องเที่ยวด้วยกันเพื่อความสงบสุขของโลกใบนี้แลกมาด้วยการที่ข้าสูญเสียน้องชายไปตลอดกาลวันนั้นด้วยคำถามของจูเชข้าถึงได้รู้ใจเขาอย่างแท้จริงเฮยหลงรักจิ้งจอกไฟตัวนั้นส่วนข้าจมอยู่กับความผิดบาปตลอดกาล จนกระทั่งวันหนึ่งคาถาราชันเทพอสูรได้ปรากฏขึ้น ข้าเคยคิดอยากใช้คาถานี้นำเขากลับมา แต่การนำเขากลับมาแล้วมีผู้อื่นรู้เรื่อง เราทั้งคู่ต้องประจันหน้าต่อสู้กันอีกครั้งอยู่ดี จนกระทั่งบุตรชายคนที่ห้าของข้าถือกำเนิด คำสาปแช่งของเฮยหลงก็ปรากฏเด่นชัด ลูกห้าของข้าคืออสุรกายในคราบเทพเจ้า ในยามนั้นข้ายังหามุกมังกรไม่พบ สังหารน้องชายเพื่อโลกใบนี้มาครั้งหนึ่งแล้ว ข้าไม่อยากสังหารเจ้าห้าเพื่อสังเวยความสงบอีก ข้าใช้คาถาราชันเทพอสูรเพื่อนำสัตว์อสูรที่ถูกเจ้าห้ากินกลับมา ความจริงใช้เวลาไม่ถึง500 ปีก็เรียบร้อย แต่ข้ายังฝืนใช้คาถาซ้ำซ้อน ย้อนกลับไปในวันประหารวิญญาณ เพราะกาลเวลาที่ผ่านมายาวนานทำให้ข้าสิ้นเปลืองพลังมาก ข้าใช้เวลาหลายร้อยปี เพื่อประกอบดวงวิญญาณของเฮยหลงขึ้นอีกครั้ง จนเขากลายเป็นวิญญาณเต็มดวง ข้าจึงแอบไปปรโลก มองดูยายเมิ่งยื่นน้ำแกงให้เขา ส่งวิญญาณข้ามผ่านสะพาน ด้วยคำสัญญาก่อนตายของเฮยหลง เขาให้สัญญาว่าจะอยู่กับซือซือตลอดกาล เขาถือกำเนิดเป็นเยี่ยหานตง หวางจื่อของแคว้นเยี่ย แปลว่าจิ้งจอกไฟตนนั้นก็ถือกำเนิดในโลกใบนี้อีกครั้งเช่นกัน ข้าหลับตาลง ภาวนาให้พวกเขาได้อยู่ด้วยกันนานหน่อย หากข้าต้องสูญเสียพลังอื่นใดอีก เกรงว่าชีวิตก็คงจะรักษาไว้ไม่ได้แล้ว กระทั่งเซวียนอู่รู้ความจริง ข้าจึงยื่นข้อเสนอต่อฟ้าดิน ขอใช้ร่างมังกรทองแลกกับการให้เฮยหลงกลับมามีชีวิตอยู่ในสงสารวัฏ หยาจื้อ บุตรชายคนที่เจ็ดของข้าเลียบเคียงถามถึงโลกสักใบที่มนุษย์จะมีชีวิตยาวนาน ข้าส่ายหัว ข้าไม่เคยออกจากโลกใบนี้ไปโลกใบอื่น จึงตอบคำถามเขาไม่ได้ เจ้าเจ็ดกลับมาในอีกวัน กล่าวถึงแดนเซียน โลกสักใบที่มนุษย์สามารถมีชีวิตยาวนาน ข้าถามเจ้าเจ็ดว่าไปรู้มาจากที่ใด เจ้าเจ็ดบอกว่าท่านอาจูเฉว่แนะนำ ข้าพอจะเข้าใจความคิดของเจ้าเจ็ดและจูเฉว่ข้าจึงไปเยือนปรโลกอีกครั้ง ครานี้ไปเพื่อพบเทพชะตาของแดนเซียน เขาไม่ยอมรับเรื่องนี้เท่าใดนัก เขาติดค้างหนี้บุญคุณของจูเฉว่อยู่ จึงยินยอมปล่อยผ่าน แต่โทษนั้นข้าต้องจ่ายด้วยตนเอง คำนวณดูคร่าวๆ รวมญาติพี่น้อง ภรรยาและลูกของเฮยหลง ข้าต้องส่งคนมากกว่า10ชีวิตไปเกิดที่แดนเซียน น่าจะต้องรับทันสายฟ้านับหมื่นปี เพิ่งคืนคนให้วิหารเทพโหราไป ด้วยกำลังของข้าตอนนี้กว่าจะถึงหมื่นปีคงถึงตายแน่ ไม่นึกว่าบรรดาลูกทั้งเก้าและสี่เทพอสูรจะร่วมแบกรับเรื่องนี้ช่วย แบ่งเฉลี่ยกันแล้ว2,000 ปี หลากหลายเรื่องราวที่ผันผ่าน กาลเวลาก็เป็นเช่นนี้ บางครั้งสร้างบาดแผลให้ผู้คน บางครั้งก็ปลอบประโลมผู้คน เฮยหลงได้อยู่กับซือซือที่เขารัก ส่วนข้าคงต้องอยู่ค้ำจุนโลกใบนี้ไปชั่วกาลปาวสาน
ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ